คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามลอกเลียนแบบโดยเด็ดขาดอีอี
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะ สุดที่รักของอีส้มซ่าทุกคนนะคะ มาวันนี้ค่ะ เกมไมเดอร์เกมไมเดอร์มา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  Super Market Place นะคะ เกมใหม่ PG นะ มาเลยงบ สามพัน bet สี่สิบนะคะ เปิดก่อนเลยจวดนะคะพี่น้อง โอ้โห อือแปดตัว แปดตัวเท่ากับได้ scatter สาม อือไปเลยหาสิบจวดไปเลยค่ะ หมุนไปเลยหมุนไปเลยหมุนไปเลย อู้ห้าสิบสองบาทเลิศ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  ใส่เข้าไปลงในตะกร้าเลยค่ะ ซูเปอร์มาร์เก็ตซูเปอร์มาใจค่ะ จับจ่ายใช้สอยในตลาดจากกับข้าวจากกับข้าว กับข้าวมาแล้วจากกับข้าวนะ <laughs> เอาว่าไม่ได้เนาะเขาออกเกมใหม่อย่างบ่อยนะคะ เดี๋ยวนี้ <coughs> เออ พี จี ออกเกมใหม่อย่างบ่อย ออกแบบสุดยอดมากนะ โอ้โห เกลือไว้ มีไข่ขนมปังนมเนยนะ มีหมดเลยนะ มีฮอตเกียร์นะจ๊ะ ว้ายตายแล้ว เออ เป็นไดเป็นได หมุนไปเลยสิคะคุณพี่ค่ะ หมุนไปเลยสิคะ โอ้โห ตัวคูณก็ไม่ลง เออ ไม่มีตัวลงเลยวะ ไม่มีตัวลงหรือยัง โอ้โห สุดยอด scatter ไม่ลงตัว โอ้โห มาแล้วจ้า ไปก่อนเลยค่ะคุณพี่ค่ะ จับใจใช้สอยอะไรดีคะวันนี้ของถูกค่ะของถูก ถูก ของถูกค่ะของถูก โอ้โห ตัวคูณแม่งไม่ลงมาเลย อือหือ อะไรกันวันนี้ เออ ไข่คูณไปสองดิ เออ คูณไปสองอีกดิ ตัวคูณแล้ว อือหือ ใส่ไปดิ เออ โอ้โห ทั้งไข่และเนย องุ่นมาต่อ สุดยอด แอปเปิลมาต่อ แอปเปิลไหมฮือ โอ้ยเนาะ มันได้ไหมนี่ โอ้โห ไปจ้า โอ้โหป้าเกลือ เกลือมาก เกลือมากอะ เกลือมากป๊าด เบิ่งเอาโลด อย่างเกลือ อย่างเกลือ อ่า สองร้อยสี่สิบ เกลือไม่เกลือดูเอาโลด โอ้โห เออ ไม่มีอะไรต่อเลย ยี่สิบสี่ มันมาเลขคู่ว่ะทุกคน ตัวเบ็ดมันเป็นเลขคู่ว่ะ โอ้โห ขาหมูเยอรมง เออ มาต่อ ออเรนจุยนะ นม ขาดอีกสอง อะไรวะ งงมากแม่ งงไม่ไหว โอ้โห คูณสองโอ้โห ไม่มีตัวลงอีกแล้ว ขาหมู อื้อหือ โอ้โห โอ้โห อะไรนี่ เออ คูณสามมาแล้วทุกคน เนยมาต่อ โอ้โห สุดยอดว่ะ นม อือหือ ขาหมู ขาหมู นี่ กล้วยเป็นไงล่ะเมือง เป็นแดเป็นแดคูณสามไปเลย สี่ร้อยยี่สิบแปดบาทค่ะ ไม่มีตัวลงอีกแล้ว เออ เออ โอ้โห สุดว่ะ เออ ไม่ลงว่ะทุกคน อ้ายเนาะ มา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  โอ้โห สุดว่ะ คูณสองไปดิ นี่ เป็นไงล่ะ แก้วไปเลย อื้อหือ คูณสี่ไปเลยจ้า สามร้อยหกสิบบาท โอ้โห พี่น้องครับ อือหือ ใส่ลงมาเลย ใส่ลงมาอีก ไหนดู มันจะแค่ไหนเชียวคุณเด้เก่งว่ะ เก่งแท้ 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 โอ้โห ไอ้บ้า เออ ใส่มันเลยแบบนี้ ใส่มันเลย คูณสองไป เออ นั่นแหละ ใส่ไปดิ เออ นั่นแหละ โอ้โห ขนมปังจ้าพี่จ๋า คูณสองไปเลยสิจ้า โอ้โห Welcome to Supermarket วู้ อะไรก็ไม่รู้ ไม่เลิศเลย เนยมา เออ อะไร อือหือ คูณสี่ โอ้โห ตัวลงไม่ไม่ลงเลยอะทุกคน เออ อย่าหยุด อือหือ คูณห้ามาแล้ว เออ นั่นแหละ ใส่มา scatter ไม่ลงเลยวะ เออ ลงมา อือหือ เนยมา กล้วยไหม โอ้โห เออ ยังไง โอ้ ศูนย์ว่ะ เป็นศูนย์ เป็นท้อ ไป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 หมุนต่อหมุนต่อ หมดแล้วไม่ได้แล้วทุกคน ล้มเลิกนะคะ ล้มเลิก ล้มเลิก ไม่ได้ไม่ได้พูดเด้ <laughs> อ่ะ นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ เป็นพรอกรุบกริบนะคะ รีวิวเกมใหม่เนาะ ใครสนใจนะคะ เข้าไปเล่นได้เลย ลิงก์ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมนะคะผม วันนี้ไปแล้วเด้อพี่น้อง โอ้ยเนาะ ซุปเปอร์นี่นี่บอสคืออีหลีวะ นะคะ อ่ะ สวัสดีค่ะ